สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านปลาขาวนะครับ
ครับ
อำเภอ
อำเภอน้ำยืนครับ
น้ำยืนนะครับ มาที่บ้านหลังนี้เพราะว่ามีความชื่นชมกับลูกศิษย์ของอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเราคณะวิชาศิลปกรรมครับ แนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
ครับผมบุญร่วมบุญเลิงครับ
บุญร่วมบุญเริง
ครับบุญเลิงก็เป็นศิษย์อาชีวะ รุ่นที่7ของอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
ในราวปีพศอะไรครับ
ราวๆปีพศ 2527-28
2527-28 นะครับ
ครับ
จบม3จากม3จากที่ไหนฮะ
จบม.3 จากโรงเรียนเดชอุดม
เดชอุดมแล้วก็มีความตั้งใจไปเรียนอยู่ที่อาชีวะ
ไปเรียนที่อาชีวศึกษาอุบล
ความต้องการอยากจะเรียนที่อาชีวะนี่มันเกิดขึ้นตอนไหนครับ
ตอนที่จะจบม.3 แล้วฮะ
ครับ
ตอนที่จะจบม.3 เพราะว่าตอนนั้น คือ เราค่อนข้างจะชอบศิลปะ ชอบเพราะว่าพอทำงานไปครูให้อาจารย์จะให้เกรด
คือ
A ให้คะแนน9 คะแนน10อะไรอย่างนี้มันก็เลยมีความชอบอยู่ในตัว
อือฮึ แสดงว่าคือบ่มเพาะตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม แล้วก็ครูเองก็ชี้แนะ ว่าน่าจะไปเรียนต่อทางด้านศิลปะประมาณนี้แหละฮะ
ก็จะมีรุ่นพี่
ครับ
ที่ชักชวนคนแรกๆจริงๆคือพี่ทวีเกษางาม
โอ้อันนี้ก็ศิษย์เก่าอาชีวะเหมือนกัน
ที่ ใช่ครับที่อยู่บ้านที่ปากหัวหินทุกวันนี้
ครับผม
คือบ้านเราติดกัน
โอ้ครับ
เป็นพี่น้องกันเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็ก
เอ๊ะแสดงว่าบ้านปลาขาวนี่เป็นบ้านศิลปินเหรอฮะ
เป็นหมู่บ้านศิลปินได้ครับเพราะว่า
<laughs> เป็นหมู่บ้านศิลปินได้นะฮะ
มีมาตั้งแต่รุ่นเก่าๆแล้ว
ครับ
ตั้งแต่รุ่นอาจารย์อำนวยสุดทาง
โอ
ซึ่งจะไปเรียนเพาะช่าง
้ ครับ
พอจบมาก็เราก็จะเห็นงานของรุ่นพี่อย่างนี้แหละที่พอติดบ้าน
อือฮึ
มันก็เลยเกิดความชอบ
ครับ
ทีนี้ก็มีรุ่นพี่ของเราไปเรียนอาชีวศึกษาอุบล
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็ไปเจอผลงานแล้วก็รู้สึกว่าเออ เราก็น่าจะไปได้เราก็ชอบเหมือนกันพี่เขาทำได้เราก็น่าจะไปได้
ครับ ครับ เรียกว่ามีพื้นฐานมาก่อนแล้ว
ก็เลยพี่ทวีก็ มาชวน
ครับ
ไปไหมไปเรียนด้วยกันว่างั้น
ไปด้วยกันทั้งหมดกี่คนฮะจากโรงเรียนจากอำเภอเดชเนี่ยฮะ
จากอำเภอเดชนี่ผมไม่รู้ว่ารุ่นผมไปได้กี่คนแต่ว่า
ที่เรียนศิลปะด้วยกันนี้
ใช่ใช่ฮะเพราะว่าถ้าที่เห็นมีผมคนเดียวมั้ย
ครับผม
ถ้าอยู่ในรุ่นผมนะ
ครับ
แต่รุ่นอื่นอาจมีเยอะอยู่หลังๆมา
เรียนที่อาชีวะนี่เรียนกี่ปีครับ
เรียน3ปีครับปวช 3 ปีครับ
เฉพาะปวช แล้วไปต่อที่ไหนต่อทีนี้ฮะ
แล้วก็ไปต่อที่เพาะช่าง
ไปต่อเพาะช่างที่ปวสที่เพาะช่างเลย
ปวสที่เพาะช่างคณะศิลปะประจำชาติ
แล้วก็จบจนจบวุฒิปตรีหรือเปล่าฮะ
จบปตรีที่เพาะช่างเลยของราชมงคล
ครับผมครับ
ซึ่งตอนนั้นยังอยู่ที่เพาะช่าง
หลังจากนั้นก็เป็นไงฮะทำงานประกอบอาชีพอะไรครับ
ครับผม เป็นคนที่จบปตรีรุ่นสุดท้ายที่เรียนที่เพาะช่าง
อือฮึ
หลังจากนั้นจบมาก็ไปทำงาน เป็นผู้จัดการฝ่ายศิลป์อยู่ช่อง3ภาคหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็ทำงานศิลปะควบคู่มาด้วย
ครับ
ทำงานมาตลอดไม่เคยเว้นไม่เคยว่างแล้วก็ เขียนไปเขียนไปทำพวกบัตรอวยพรพวกอะไรพวกนี้ตั้งแต่เรียนแล้วตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
อือฮึ คือทำงานส่งอาร์ตแกลเลอรี่แบบนี้เหรอฮะ
คือ ใช่ครับใช่ครับเรียนไปหาเงินไป
อ๋อ อ๋อฮะเลี้ยงตัวเองส่งตัวเอง
เพราะว่าเราเป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
ต้นทุนเราน้อยเราต้องทำงานให้มาก
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของ เราได้ฝึกฝีมือเยอะ
ครับ
นี่คือข้อดีของคนต่างจังหวัดที่เข้าไปเรียนแล้วก็ต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเอง
เป็นความโชคดีที่เกิดมาจน
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ความจนบ่มเพาะเรา
คือโชคดีมากๆเลย
<laughs> ถ้าเผื่อรวยคงไม่มีฝีมือดีๆขนาดนี้นะฮะครับผม
ใช่ครับใช่อีกอย่างเรา มีครูบาอาจารย์ที่ดี
อ่าฮะ
ให้ความรู้เรามาแน่น
ครับ
ในเบสิกตั้งแต่อาชีวศึกษาอุบล
สิ่งที่ได้มากจากทางด้านปวชจากอาชีวะนี่คืออะไรฮะ
ผมว่าศิลปะทุกแขนงเลยมารวมอยู่ที่ปวชอุบลแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นวิจิตรศิลป์ประติมากรรมไม่ว่าจะเป็นงานต่าง
ใช่ครับใช่ครับ เราเรียนรู้จากตรงนี้ทั้งหมด
ๆครับ
เพียงแต่ว่าเราไปต่อยอดไปข้างหน้า
อือฮึ
ว่าเราชอบอะไรเราจะไปต่อที่ไหน
ครับ
แต่ที่นี่คือผมบอกได้ว่ามันเหมือนตักกศิลา
อ่า อือฮึ
มีให้เราพร้อมทุกอย่างอยู่ที่ว่าใครใส่ใจจะเอาอะไรแค่นั้นเอง
เป็นความโชคดีของอีสานใต้ที่มีอาชีวะเรานะฮะ
ใช่ครับผมถือว่า
ครับผม
อาชีวศึกษาอุบลนี่เป็นจุดกำเนิดเลย
อ่า
ของวิชาการด้านศิลปะ
ครับ
ทุกแขนง
ทีนี้กลับมาอยู่ที่บ้านเดิมได้ยังไงทีเนี้ยมาอยู่ตอนนี้บ้านขาว
ปลาขาวบ้านปลาขาว
บ้านขาวนี่ฮะ
คือพื้นเพเราเกิดที่นี่นะฮะเกิดที่นี่แล้วก็ไปทำงานที่อื่น
ครับ
เราไปเพื่อไปเรียนรู้
ครับ
ไปศึกษาไปรู้บ้านเขาเมืองเขา ไปอยู่ในรั้วในวังไปเห็นคือศิลปะมันพาเราไป
ไปเห็นมาหมดแล้ว ครับผม
ศิลปะมันพาเราไปทุกวงการเลย
ครับ
ไม่ว่าวงการนักเขียน
อ่าฮะ
ผมก็ได้เข้าไปสัมผัส
ครับ
ไปเขียนภาพประกอบไปสัมผัสกับ
ใน
กลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวง
ใน ผู้งานเขียนภาพประกอบในนิตยสารด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ครับผม
ก็มีของชาติกอบจิตติของลงวงสวรรค์ แล้วก็ครูมูลอุณทุกคือทุกคนที่อยู่ในแวดวงนักเขียน
เรียกว่ามีแต่ศิลปินระดับชาติเลยนะฮะ
ทั้งอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์อะไรพวกนี้ผมก็ได้เขียนภาพประกอบให้ท่าน
ครับ โอ้
ก็เลย
โทษนะฮะจับพลัดจับผลูเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงครับผม
ผมก็มีรุ่นพี่เหมือนกันนะ
แนะนำ
ครับมีรุ่นพี่แนะนำ
อ่าฮะ
ที่เป็นบก.อยู่แพรวสำนักพิมพ์
ครับ
ของอมรินทร์
อ๋ออมรินทร์พรินติ้ง
คือเขาก็มาเห็นฝีมือแล้วก็
ครับ
ชักชวนว่าน่าจะมาทำตรงนี้ให้หน่อย
ครับ
ขอมาทำให้หน่อยว่างั้น
ครับ
แรกๆคือพอเข้าไปทำปุ๊บมันก็ มันสนิทสนมกันนะครับ
อ่าฮะ
มันก็เลยได้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วก็ผลงานเราเป็นที่ยอมรับด้วยพูดง่ายๆนะครับ
จาก 1เป็น2เป็น 3 ไปเรื่อยๆใช่ครับ
ครับผมครับกลับมาอยู่ที่บ้านนี้ปีพศอะไรครับ
ผมมาอยู่ที่นี่สักประมาณปี50 51 2550 51
ประมาณปีก็ประมาณ10กว่าปีมาแล้ว
ใช่ครับ
ตอนกลับมานี่คือทำไมถึงตัดสินใจกลับมาที่นี่
คืออยากอยู่บ้าน อยากกลับมาบ้านละเพราะว่าเบื่อความวุ่นวายในสังคมในเมืองไปนั่นมานี่มันก็ไม่สะดวกแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไปเรียนรู้ทุกอย่างแล้ว
ครับ
เรานั่งทำงานที่ไหนก็ได้นี่คือศิลปะ
อือฮึ
ก็เลยคิดว่าอยู่บ้านมันเงียบมันสงบดี
ตอนนั้นกลับมาคิดว่าจะประกอบอาชีพอะไร
มีเขียนรูปอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเลยใช่ครับ
เขียนรูปอย่างเดียวเลย ก็คือมีตลาดรองรับแน่นอน
ตลาดนี่ ก็มีแน่นอน อยู่ที่ว่าเราทำงานออกมาไหมแค่นั้นเอง
ครับตอนนั้นคือวาดเสร็จแล้วนี่คือส่งขายแกลเลอรี่หรือว่ามีคนสั่งจองหรือยังไงฮะ
มันจะแรกๆนี่มันจะมีแกลเลอรี่ที่ support ที่เขาตามงานเราอะนะเพราะว่าเขาซื้อไปแล้วก็ขายต่อได้
ครับ อ่าฮะ
แต่หลังๆมานี่ มันเริ่ม มีวงการอะไร Facebook อะไรพวกนี้ขึ้นมาเรื่อยๆโลกสมัยใหม่นะใช่ฮะเขาก็จะเห็นชื่อเห็นอะไรมัน
อ๋อมีสื่อ โซเชียลมีเดียครับผมครับ
search เข้ามาก็จะเจอกันละ
แล้วก็ติดต่อเข้ามาเอง
ก็จะมีลูกค้าโดยตรงติดต่อเข้ามา
ครับ
แล้วก็มีพวกพ้องเพื่อนฝูงอะไรที่รู้จัก ก็จะแนะนำมาเรื่อยๆด้วยเวลาฮะ
ครับผม อย่างเช่นงานที่อยู่ด้านหลังนี้เป็นงานอะไรฮะเนี่ยงานที่อยู่ด้านหลังเนี่ยฮะ
อันนี้จะเป็นชุดเทพเทวา
ชุดเทพเทวา
ครับเป็นคล้ายๆเทพชุมนุม
จะเป็นฝาผนังเขาเจ้าของงานเนี่ยหมายว่าคนที่ว่าจ้างนี่คือจุดประสงค์คือจะทำอะไรครับ
ตัวนี้จริงๆจุดประสงค์คือจะเป็นสำหรับ ให้คนมารวมกันเป็นงานมงคล อย่างเช่นงานรดน้ำ
อือฮึ
งานต่างๆพวกงานวิวาห์สมรสอะไรพวกนี้
จะเป็นฝาผนังติดในห้องแบบนี้เหรอฮะหรือไง
เป็นฉากครับ
เป็นฉากเลย
เป็นฉากสามารถที่ไปตั้งในร่อง
อ๋อ
แล้วก็ จัดแต่งพวก ผ้าดอกไม้พวกอะไรต่างๆประกอบ
อือฮึ
ซึ่งมันเป็น ค่อนข้างจะเป็นพิเศษ
ครับ
ไม่มีใครกล้าทำขนาดนี้
โทษนะคนที่ว่าจ้างนี้เป็นคนพื้นที่เราหรือว่าคน ที่ไหนฮะ
เป็นคนที่กรุงเทพครับ
กรุงเทพมหานคร
ของบ้านวรรณกวี
บ้านวรรณกวีเขารู้จักเราได้ไง
ครับ บ้านวรรณกวีนี่คือเรารู้จักกันแรกๆจริงๆคือผมไปทำงานที่เมืองน่าน
อ๋อครับ
ไปเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังที่นั่น
ครับ
แล้วทีนี้ เจ้าของบ้านวรรณกวีบอสใหญ่ ท่านจะทำหนัง
ครับ
แล้วก็ไปถ่ายทำหนังที่เมืองน่าน
อือฮึ
แล้วไปบังเอิญว่าวันนั้นไปถ่ายที่วัดมิ่งเมือง
ครับ
แล้วก็ได้รู้จักกัน
พูดคุยกัน
พูดคุยกันได้แบบว่า ทักทายกันด้วยมิตรภาพที่ว่าต่างคนต่างไปเจอกันในเมืองศิลปะ
อ่าฮะอารมณ์ร่วม
ใช่ฮะ
<laughs> ครับผม
ก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องทีนี้
อ่าฮะ
ก็ห่างเหินไปนานจนผมเขียนภาพเสร็จ กลับมาอยู่บ้าน
อือฮึ
ท่านก็คงจะมีโครงการทำบ้านวรรณกวีนี้ขึ้นมา
ครับ
ก็เลยนึกถึง ก็เลยได้คุยกัน
ก็เลยเป็นที่มาของภาพนี้
ใช่ครับเป็นที่มาของภาพนี้
ครับผมทั้งหมด ทั้งหมดกี่แผ่นครับผม
ทั้งหมดจะมีอยู่8ชุด
8ชุดด้วยกัน
อันนี้คือ1ชุด
จะต้องทำอย่างนี้8ชุด
ใช่ครับ
ไอ้ยะแล้วแต่ละชุดนี่คือประกอบไปด้วยกี่แผ่นทีนี้ฮะ
8แผ่น6แผ่นมั่ง6แผ่น5แผ่นแล้วแต่ขนาดมันแต่ว่าโดยประมาณเท่านี้
โอ้แล้วภาพนี้หมายว่าเราเป็นคนที่ออกแบบเองหรือว่าทางผู้ว่าจ้างออกแบบให้
ผมออกแบบเองแต่ในการออกแบบนั้นคือเอา
ภายใต้คอนเซปต์
concept ของผู้ว่าจ้าง
อ๋อฮะ
เราต่างคนต่างมาช่วยกันออกแบบว่าเราจะเอาแบบไหน
อ่า อ่าฮะ
คือทำงานร่วมกันในความคิด
ครับ
แต่ฝีมือให้เราทำ
ครับแสดงว่าเราต้องสเก็ตร่างตัวต้นแบบนี้ให้เขาดูก่อน
ใช่ครับ
ว่าเขาพอใจไหม
ก็มีสเก็ตเป็นบางส่วนบางจุดบางจุดท่านก็จะคือคล้ายๆว่า
ครับ
ไว้ใจเราอาจารย์ใส่เลย
อือฮึ อ่าฮะ
ทำเรื่องนี้ใส่เลยจัดการเลย
โทนสีนี่คือใครเป็นคนเลือกฮะโทนสีนี่ฮะ
โทนสีก็คุยกันครับเพราะว่า
ว่าต้องการแบบไหน
อย่าง8ห้อง8ชุดเนี่ย
ครับ
สีมันจะต่างกันไป
อ่าฮะ
ชุดสีเขียวทองชุดสีทอง ชุด สีน้ำตาลชุดสีชมพูอะไรพวกนี้
ครับทุกอย่างนี่คือเป็นฉากหลังหมดเลย
ใช่ครับ
เป็นงานที่ว่ามีการประชุมหรืออาจจะเป็นงานแต่งงาน
จะเป็นงานมงคลสมรส
มงคลสมรสอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
โอ้โทษนะพอกล่าวถึงราคาได้ไหมฮะ
ราคาก็เลขหกหลักครับ
เลขหกหลัก
ครับ
หมายว่าแต่ละชุดนี่คือตัวเลขหกหลัก
ครับผม
โอ้แล้วใช้เวลานานไหมฮะกว่าจะแล้วเสร็จนะฮะ
ก็อยู่ที่ความละเอียดของภาพแต่โดยประมาณจะ3
ครับ
เดือนขึ้นไป
หมายว่าชุดหนึ่งใช้เวลาประมาณ3 เดือนแต่ละชุดนะฮะ
แต่ละชุดนี่ ใช่ครับ
3 เดือนนี้ตัวท่านเองนี้ใช้เวลาช่วงไหนในการเขียนนะฮะ
ก็ จะเขียนทุกเวลาเลยเช้ากลางวันเย็น เพราะคือมันคืออาชีพเรา
โทษนะเราต้องมีการบิ้วอารมณ์ให้ตัวเองนิ่งก่อนไม่ให้สงบก่อนถึงจะเขียนได้หรือว่าสามารถจับมาแล้วเขียนได้เลย
จับมาก็เขียนได้เลยอยู่ที่ว่าเราว่างเราสะดวก
อ่าฮะ
เราเขียนได้เลย
อุณหภูมิอะไรไม่เกี่ยวข้องนะฮะ
ก็ไม่เกี่ยวครับเปิดพัดลมร้อนก็เปิดพัดลม <laughs> อันนี้สีอะคริลิกครับ
ครับ <laughs> ครับผมโทษนะสีนี่เขาเรียกว่าสีอะไรนะฮะ อะคริลิกนะฮะ
สีอะคริลิกแล้วก็ปิดทองคำเปลว
ว้าว
เป็นทองคำ100%
โอ้โห
แต่อันนี้ยังไม่ได้ปิดทองนะเพราะว่าตอนนี้จะเป็นทองธรรมดาอยู่ แต่ถ้าปิดเราก็จะมาปิดทองอีกทีหนึ่งในส่วนที่เป็นเครื่องประดับ
แล้วถ้าเผื่อ ใน8ชุดนี้ แล้วเสร็จไปแล้วกี่ชุดตอนนี้ครับ
7ชุดครับอันนี้ชุดสุดท้าย
ส่ง อันนี้ส่งไปแล้วใช่ไหมฮะ
ส่งไปแล้วครับ
ในชุดนี้ แล้วเสร็จนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ครับ
ตอนนี้อยู่ที่สักประมาณ20%เองมั้งฮะ
เหลืออีกประมาณ20%
เหลือประมาณ80%
เหลืออีกแบบอันนี้คือเป็นแค่ต้นร่างๆเลย
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วไม้ที่ใช้ทำนี้ไม้อะไรฮะเนี่ย
เป็นไม้สักทองทั้งหมด
ไม้สักทอง
เป็นแผ่นไม้สักทองแล้วก็มาอัดต่อกัน
ทั้งหมดเลย แสดงว่าเราจะต้องมาปรับผิวของไม้สักก่อน
ครับ
แล้วก็มารองพื้นก่อน
ใช่ครับ
โอ้โหนี่
ต้องปรับหน้าไม้นี่ให้มันเรียบ
ถามอารมณ์นิดหนึ่งตอนที่วาดนี้อารมณ์เป็นไงมันนิ่งมากหรือไงฮะ
เสร็จแล้วรองพื้น
ตอนที่เราเขียนรูปนี้คืออารมณ์เรามันนิ่งสงบมากไหมฮะ
ผมว่ามันเหมือนเรา ทานข้าวเนาะกินข้าวอ่ะ
ครับ
คืออยู่มันเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว
ครับ
เราเขียนเมื่อไหร่เราก็สนุกกับมันไปเรื่อยๆอย่างเขียนลายพวกนี้ ผมมาได้ร่างก่อนนะ
ฮะ
ผมก็จะเขียนสดๆผมก็ไหลไปฝันไปคือมันสนุกไปในระหว่างที่เราเขียน
คือ อารมณ์เคลื่อนมือเคลื่อน
ใช่ครับ
เป็นหนึ่งเดียวกัน
ครับ
โอ้โห
มันเหมือนเราเขียนในอากาศได้ เพราะว่าบางอย่างเราเขียนจนชินแล้ว
โทษนะ สิ่งที่เราคิดเอาไว้ในหัวเรากับภาพที่ออกมานี่มันใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหนครับ
มันจะไม่ได้ เป๊ะเลยหรอกเพราะว่าบางอย่างมันจำกัดด้วยวัสดุ
ครับ
ด้วยเทคนิค คือ
ได้ถึง 90% ไหม
ไม่ถึง 90%ครับ
นี่คือยังไม่ได้
สิ่งที่เราคิดไว้
อันนี้ยังไม่ถึง 90% ของความคิดเลย
ใช่ครับ
ไอเราว่า 100% เต็มแล้ว
ผมคิดว่าคนเขียนรูปทุกคนคงไม่ได้เหมือนที่เราคิดทั้งหมด
เออ ด้วยข้อจำกัดของวัสดุ
ครับ
และก็ตัวเนื้อไม้ที่รองรับด้วย
ใช่ คืออย่างเหมือนเราอยากเขียนตรงนี้ให้มันลอยพุ่งขึ้นมา มันจะไม่ได้ดังใจเราเลยถ้าเราไม่
ครับ
ใส่เต็ม
โทษนะผมถามตรงว่ามันมีการแก้ไขไหมฮะมีการซ่อมงานไหม
มีครับมี
อาจจะมีบ้างใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าที่ออกมานี่คือไหลไหลจากอารมณ์ตัวเอง
ใช่ครับ
มือนี่คือเราพลิ้วไปตามอารมณ์เลยเหรอฮะ
เราก็เขียนได้เรื่อยๆนะฮะเขียนได้เรื่อยๆด้วยความรู้สึกว่า
ครับผม
มันเป็นธรรมชาติของเราแล้ว
โทษนะกว่าจะได้ขนาดนี้ต้องฝึกตัวเองอยู่ประมาณกี่ปีครับ
ก็ตั้งแต่จบปวชไปจนปัจจุบัน
ร่วม
นั่นคือการฝึกทุกวัน
30 ปีได้ไหมฮะ
ครับ30 ปีได้
ถึงได้ขนาดนี้
ตั้งแต่ปี2930ประมาณนั้นจนปัจจุบันนี้
เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นพรแสวงหรือพรสวรรค์ครับ
พรแสวงมากกว่าครับ
พรแสวงมากกว่าเพราะต้องฝึกทุกวันเขียนทุกวัน
ครับ ใช่ครับคนมีพรแสวงแต่ไม่ทำอะไรเลยเอ้ยพรสวรรค์ไม่ทำอะไรมันไม่ได้เลย
ไม่ได้ขนาดนี้แน่นอน
ใช่เพราะเราต้องแสวงทุกวันเลย
ครับผม ครับ
โดยเฉพาะคนเขียนรูปนี่ มันคือทักษะ
อือฮึ
มันไม่ใช่แต่ความคิด
อือฮึ
ถ้าคุณไม่เขียนอย่างนี้มันก็ไปแล้วแต่ละวัน
แล้วตัวอารมณ์จินตนาการภาพเหล่านี้เราไปได้มาจากไหนทีนี้
ด้วยประสบการณ์เราด้วยอ่านหนังสือ ดูตำรา แล้วก็จากการรับฟัง
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันประมวลมาคือประสบการณ์นั่นแหละครับ
อย่างเช่นลายที่ออกมานี่เขาจะเรียกเป็นลายเป็นลายกระหนกเป็นลายอะไรที่ทำไมเราต้องเลือกลายนี้มันเป็นลายเถาไม้ลายเถาเครือวันหรืออะไรแบบนี้ฮะ
อันนี้คือถ้าพูดรวมๆคือลายไทย
ลายไทย
แต่ทีนี้มันจะมีลายไทยประยุกต์
อ่าฮะ
แล้วก็ส่วนตัวของผมเนี่ยมันจะไม่ใช่โบราณซะแล้วเพราะว่าเราเขียนโบราณจนชิน
ครับ อ่าฮะ
จนเราเขียนมาเรื่อยๆจนมันเป็นตัวของเราเอง
อือฮึ
อาจจะเอาดอกไม้มาแล้วก็มาแปลงเป็นลาย
อือฮึ
เอาดอกบัวมาแปลงให้เป็นลาย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
คือมันจะเกิดจากธรรมชาติทั้งนั้นแหละแต่ว่าลายต่างๆเหล่านี้มันถูกการประดิษฐ์ประดอยมาแล้ว
อือฮึ ตอนที่เราสเก็ตนี่คือมันออกมาอย่างนี้ก่อนหรือว่ามันสเก็ตไปแล้วความคิดเรางอกมาเรื่อย
แล้วสเก็ตมันก็จะคิดมาเรื่อยๆเพราะว่า
ๆหมายว่าเวลาเขียนจริงนี่ มันก็จะแต่งเติมมาจากสเก็ตไว้ด้วย
ใช่ใช่ การสเก็ตก็คือการ กำเนิดความคิดเราอะ
อ่าฮะ
เราคิดว่าเราจะเอาอะไรใส่
ครับ
แต่พอเราเขียนบางทีเราเขียนไปปุ๊บจากสเก็ตมันน่าจะดีกว่านี้
รายละเอียดคือเพิ่มมาได้อีก
แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีก ใช่
โอ้โห
ไม่ตายตัว
เป็นไงเจ้าของผลงานมาดูแล้วพอใจไหมฮะที่ผ่านมานี้
ก็ทุกชุดที่ส่งไปก็พอใจมากครับ
พอใจมากเลย
ครับ
ไม่มีให้แก้ไขอะไรเลย
ครับถ้าไม่เจอโควิดเศรษฐกิจไม่เป็นอย่างนี้คงมีอีกหลายชุดต่อมา
ครับ <laughs> ครับผมตอนนี้นอกจากวาดภาพนี้แล้วมีงานเล็กๆน้อยๆอีกไหมฮะที่เข้ามาเสริมครับมีออเดอร์เข้ามาอีกไหมครับผม
ก็มีมาเรื่อยๆครับเพราะว่าคือผมค่อนข้างจะทำได้หลายๆอย่าง
ครับ
อย่างเช่นออกแบบเหรียญ ออกแบบพระ คือเป็นการทำบุญด้วย
ครับ
ใครอยากให้ทำอะไรผมก็ทำได้เพราะว่าเราเรียนค่อนข้างจะเหมือนที่ผมบอกอาชีวะอุบลสอนเราทุกอย่าง
ครับ
สากลเราก็ทำได้
อือฮึ
ไทยๆเราก็ทำได้
อ่าฮะ
มันก็ค่อนข้างจะครบวงจรแม้แต่ปั้นเรายังทำได้
เรียกว่าเป็นมัลติจริงๆเลยนะฮะ
ครับผม
ครับผม อยากจะให้พูดถึงว่าถ้าเผื่อใครที่จะมาเรียนศิลปะนี่จะต้องมีลักษณะคุณสมบัติยังไงถึงจะประสบความสำเร็จอย่างท่านแบบนี้ครับ
สังเกตครับเป็นคนสังเกตแล้วก็เรียนรู้ธรรมชาติ
เป็นคนช่างสังเกต ครับ
เรียนรู้สิ่งรอบข้าง
ครับ
แล้วก็ต้องเป็นคนขยัน
อือฮึ
ถ้าไม่ขยันไม่ต้องมาเรียนศิลปะ
ต้องขยัน
ขยันครับ
นี่คือหัวใจเลย
ต้องทำให้มาก
ครับ
ไปนั่งเทียนไม่ได้ครับศิลปะต้องขยันแล้วก็ต้องฝึก
อือฮึ
มันเป็นงานทักษะที่ทำจากมือล้วน
พูดตรงๆว่าศิลปินปัจจุบันนี้เลี้ยงตัวเองได้ไหมครับ
ๆเลี้ยงได้ครับผมเขียนรูปอย่างเดียว สร้างบ้านทุกวันนี้ที่อยู่
ครับ
เขียนรูปเพื่อประกอบอาชีพมันเป็นอาชีพฮะ
อือฮึ
แล้วก็เขียนรูปอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอย่างอื่นแล้ว
ครับผม
แล้วก็คงทำอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่าเราทำเป็นอย่างเดียว
ครับโทษครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้54แล้วครับ
54ปีแล้ว
ครับผม
เริ่มทำงานชิ้นแรกเป็นงานศิลปะที่ขายได้ครั้งแรกในปีอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เรียนปวสครับ
ปวสที่พ่อช่าง
ปวสปีหนึ่งเพราะว่าเราเรียนพอไปเรียนที่เพาะช่าง
ครับ
เราเริ่มไปเดินดูตลาดไปเห็นแกลเลอรี่เห็นงานที่เขาวางขาย
อืม ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย งานขนาดนี้เราก็ทำได้
อือฮึ
ก็เลยลองเขียนรูปไปลองไปเสนอดู
ครับผม
ผมขายรูปครั้งแรกได้50 บาท
50บาท
แผ่นละ50 บาทภาพไทย
ตอนนี้ขายงานชิ้นเดียวนี้ได้ตัวเลข6หลัก
ครับ
นี่คือกี่ปีฮะที่ผ่านมานี้ฮะ
ก็น่าจะ30ปีนี้63แล้วเนาะ 33 ปีแล้ว
ครับ บ้านหลังนี้ใช้ชื่อว่าบ้านอะไรฮะบ้านหลังนี้
น่าจะเป็น บ้านบุญร่วมนี่แหละครับดีที่สุด
มีการตั้งเป็นอะไรไหมฮะเป็นเหมือนอะไรฮะเป็นศูนย์ศิลปะอะไรไหมฮะเป็น
อ๋อเป็นแกลเลอรี่เป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะเป็นชื่อ
อันนี้ยังไม่ได้คิดอยู่ก็
แต่ว่าใช้คำว่าบ้าน
คิดไปด้วยอยู่ฮะ
ถ้าเผื่อใครจะมาเยี่ยมที่นี่ต้อง search หาคำว่าอะไรฮะ
ก็อาจจะเป็นบ้านศิลปะบุญร่วมบุญเลิงเนี่ยแหละครับ
บ้านศิลปะบุญร่วมบุญเริง
เพราะว่าชื่อบุญร่วมบุญเลิงนี่ก็จะขึ้นมาเลย
บุญร่วมนี่คือชื่อบุญเริงนี่คือนามสกุล
นามสกุล ครับ
แล้วก็หมู่บ้านนี่คือหมู่บ้าน
บ้านปากขาว
บ้านปลาขาวเป็นหมู่บ้านนักศิลปินนักศิลปะด้วย
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม